ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาอำเภอเขื่องใน ลำดับที่ 3 ขอเรียนเชิญตัวแทนนายกเกษมนามบุตร นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลเขื่องใน คุณครูผ่องใสนามบุตร และลำดับที่ 4 ขอเรียนเชิญนายณรงค์เชื้อสิงห์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่า ได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ขอบคุณนะครับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับทั้งสามท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ลำดับต่อไปจะขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญ คณะเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ประจำคืนวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับท่านพระครูโสภณขันติธรรม ในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติและสาธุชน ทั้งหมด 121 คณะ จะขออนุญาตนะครับนำเรียนทีละคณะ ลำดับแรกขอเรียนเชิญคณะของธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาอำเภอเขื่องใน ซึ่งนำโดยท่านสันติวัฒน์โพขาว ผู้จัดการธนาคาร เพื่อการเกษตรนะครับสาขาเขื่องใน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่2ขอเรียนเชิญคณะ องค์การบริหารส่วนตำบลกอเอซึ่งนำโดยนายสุริยาบุญประพานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกอเอพร้อมคณะขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่3ขอเรียนเชิญคณะชาวบ้านโพนเมืองหมู่ที่4และหมู่ที่5ตำบลหนองเหล่าอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่4ขอกราบนิมนต์คณะของท่านพระมหาเมธาสันติทโร ขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับที่5ขอเรียนเชิญคณะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่า พร้อมสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่าขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่6ขอเรียนเชิญคณะของนายประสงค์นางศรีสุมนนายสรันประมูลพงศ์ จากบ้านหนองเหล่านะครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่7ขอเรียนเชิญคณะของคุณพ่อสุวรรณ คุณแม่สงวนทับทิมหิน คุณป้าบุญเลิศพวงจันทร์คุณพ่อหนูกุลคุณแม่หนูกรจันไทย ญาติธรรมจากบ้านศรีสุข8 ซองนะครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่8ขอเรียนเชิญคณะของคุณพ่อจันทวีทองไทยพร้อมลูกหลานจากจังหวัดยโสธร ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่9ขอเรียนเชิญคณะของคุณพ่อจันศรีมาพร้อมลูกหลานขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 10 ขอเรียนเชิญคณะของคุณพ่ออ่อนสาสารบูรณ์พร้อมครอบครัวจากจังหวัดยโสธร ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 11 ขอเรียนเชิญ